ส่องความเคลื่อไหวล่าสุดเป้ย ปานวาดรู้เลยว่าเจ็บแค่ไหน ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์แก๊งนางร้ายจะต่อกันไม่ติดอีกแล้วสำหรับสี่สาวหนิงปณิตา กระแตสุภักษร เมพิชนาธและเป้ย ปานวาด กระทั่งไม่กี่วันที่ผ่านมาหนิงและกระแตได้ออกมาเปิดใจกับรายการแฉ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนพูดถึงความสัมพันธ์แก๊งนางร้ายว่าไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้พูดไปมันไม่มีประโยชน์ มันมีผลกระทบต่อคนอีกหลายๆคนเราเป็นเพื่อนกันมา เราก็มีความรักให้กันและกันทำให้เราก็อยากที่จะเก็บความรู้สึกที่ดีต่อกัน ก็เลยเลือกที่จะไม่พูด คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ทำร้ายใครดีที่สุด แต่มีประโยคหนึ่งว่าคนที่เป็นเพื่อนกันเวลามีปัญหาทะเลาะกัน ควรจับมือมองหน้ากันเคลียร์กันมันจะได้จบ ไม่เอาไปพูดลับหลังพอพูดลับหลังแล้วมันไม่เคลียร์ทั้งๆที่เราอยากเคลียร์มาตลอดแต่สิ่งที่ได้ยินมา เราอยากจะพูดอยากบอกสังคมว่าคืออะไรแต่พูดไม่ได้ เพราะถ้าพูดทุกอย่างจะพังหมดเลย ล่าสุดฝั่งเป้ยมีความเคลื่อนไหวโดยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นภาพการ์ตูนนักเรียนสองคนจับมือกัน หนึ่งคนถูกธนูแทงข้างหลังร้องไห้จะเป็นจะตายแต่ก็ยังมีคนปลอบ ขณะที่อีกคนก็ถูกแทงสาหัสกลับไร้เงาคนข้างกาย แต่ก็ต้องเข้มแข็งไม่ร้องไห้พร้อมแคปชั่นระบุว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับเป้ยรัวๆ